อ่ะโอเคนะครับสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกๆท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมขอเช็คเสียงก่อนว่าเสียงมันดะ ชัดเจนและดังไหมนะครับกับคำถามที่มีกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะสำหรับวันนี้จะเป็น ไลฟ์สดที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาฟังนะก็จะเพิ่ม การตัดสินใจได้ว่าคุณจะทำการเคลือบแก้วหรือติดฟิล์มใสกันรอยหรือเปลี่ยนสีรถหรือหลายๆคนจะถามว่าถ้าราคาขนาดนี้ทำสีใหม่ไปเลยดีกว่าไหมผมมีคำตอบให้คุณวันนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ละเหตุผล ไม่ได้เข้าข้างตัวเองหมดเลยนะวันนี้ผมจะให้เป็นประโยชน์ในส่วนของการทำทุกอย่างนะฮะในส่วนของวันนี้นะครับผมขอขอบคุณรถตัวอย่างทุกๆท่านด้วยทุกๆท่านคือรถลูกค้าเราหมดเลยแล้วก็สามารถเปิดเผยได้ด้วยว่ามาจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าทุกๆท่านนะรับบริการจากเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตแล้วในเรื่องของการไลฟ์สดนะครับว่ามีประโยชน์กับ ทุกๆคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมขอเช็คเสียงก่อนนะครับว่าเสียงได้ยินกันชัดเจนไหมนะฮะ โอเคนะชัดเจนมากๆนะโอเคตามนี้ เริ่มก่อนเลยสำหรับใครที่ กำลังลังเลนะครับว่าจะเอารถไปเคลือบแก้วหรือจะเอารถไปติดฟิล์มใสกันรอยหรือจะเปลี่ยนสีรถดีเพราะว่าเปลี่ยนสีรถก็สามารถ protect รถได้นะครับก็อันนี้ที่พูดมาถูกต้องทั้งหมดเป็นตัวรถที่ถูกต้องแต่ ความแตกต่างระหว่างสาม product นี้ยังไม่รวมถึงการทำสีนะครับไม่รวมถึงการทำสีนะวันนี้ใครที่เข้ามาฟังนะครับวันนี้จะมีประโยชน์มากๆกับหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจนะฮะกำลังจะเคลือบแก้วดีติดฟิล์มใสกันรอยดีหรือเปลี่ยนสีรถด้วยวิธีการ wrap ดีนะครับวันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแล้วก็เพิ่มการตัดสินใจเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้ลูกค้าหรือว่าท่านเจ้าของรถเนี่ยตัดสินใจทำรถนั้นๆนะครับโอเควันนี้เริ่มก่อนเลยสำหรับ อันแรกก่อนเรื่องของการเคลือบแก้วผมร้านผมเป็นร้านเคลือบแก้วอันนี้ผมพูดอยู่แล้วแต่ว่าที่ร้านก็จะมีการติดฟิล์มใสกันรอยด้วยแล้วก็เปลี่ยนสีรถด้วยวิธีการ wrap ด้วยทั้งสามอย่างนี้เราทำทั้งหมดเลยนะแต่ว่าในส่วนของการ ติดเคลือบแก้วนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยในส่วนของการเคลือบแก้วข้อดีของเขาคือความคือเงางามเพราะว่าสีจริง ข้อเสียของเขาคือกันหินไม่ได้การขี้นกไม่ได้นะฮะการขี้นกแรงๆไม่ได้การหินไม่ได้วิ่งตรงๆ หินกระแทกสีหลุดแน่นอนนะครับ สิ่งที่กันได้คือหนึ่งฟิล์มใสกันรอย และสองสติกเกอร์สติกเกอร์นี่ก็อาจจะเข้าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงสีจริงโอเคนะข้อสองข้อเสียของ เคลือบแก้วเลยนะ ก็คือการต้องกลับมาดูแลรักษาอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่มีเวลามาดูแลรักษาการเคลือบแก้วนะครับเป็นวิธีที่ถูกเป็นวิธีที่ดีที่เหมาะกับท่านเพราะว่าท่านไม่มีเวลาดูแลที่บ้านเองนะต้องอ่าให้ร้าน detailing เป็นช่วย เป็นคนช่วย ในการ Maintenance การ maintenance ของเคลือบแก้วเหมือนกับการขูดหินปูนของฟันเรานั่นเองนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเน่ะรถเงางามอยู่อย่างคันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้คันนี้ก่อนที่จะมาตรงนี้ไม่ใช่ เงาอย่างนี้นะแต่โอเคป้ายแดงเงาแน่นอนผมพาไปดูคันนี้ก่อนก่อนที่จะพาไปดูคันอื่นซึ่งจะบอกว่าคันนี้คันอื่นรับรองไฮไลท์แน่นอนสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo Rocco นะครับซึ่งโฉมเนี่ยก็ไม่ใช่โฉมปัจจุบัน ซึ่งโฉมปัจจุบันเนี่ยไอ้รุ่นนี้ก็ออกมาแล้วประมาณสามปีแต่กว่าจะเงามาได้ขนาดนี้บอกเลยยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีทั้ง ละอองสีนะฮะมีทั้งคราบ มูลนกนะครับคราบ ยางของผลของไม้นะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาขัดเรียบร้อยแล้วขัดสดเสร็จจบเรียบร้อยแล้วออกมาสวยงามอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้แล้วก็มีการเคลือบสีแล้วก็ maintenance เข้าไปคันนี้เป็นลูกค้าเก่าเราที่เคยเคลือบแก้วกับเราไปเมื่อประมาณสามปีแล้วเนาะคันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโมเดลปีไหนนะสามปีแล้วมั้ง สามปีอ่ะสามปีดูกระจกดิ สามปีปีห้าหก อุ้ยใช่เหรอวะ ใช่ห้าหกนี่สิบปีภาพตอนมาเยินมากๆครับบอกไว้เลยว่า ท่านเจ้าของรถใช้รถจริงๆนะครับเพราะว่าบ้านนี้มีรถหลายคันมากนะครับแล้วก็รถทุกคันที่ใช้ใช้จริงๆทุกคันนะครับแล้วก็สภาพในการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละคันที่มาก็รอยเยอะพอสมควรนะคันไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้เลยเลยเหมือนกันนะฮะดูจากสภาพกระจกแล้วแสดงว่าที่กระจกมีคราบละอองสีด้วยใช่ไหม เห็นอย่างเงี้ย มีการลูบดินน้ำมันมีการลูบดินน้ำมันเกิดขึ้นแสดงว่าที่กระจกมีละอองสีมีละอองผลไม้ทุกๆอย่างนะครับนี่ดูจากเบ้ามือจับยังสักๆอยู่เลย คือคันนี้เยอะมากแต่ยังสามารถขัดกลับมาได้เหมือนเดิมได้แล้วก็ใช้วิธีการ maintenance ทำให้สีออกมาอย่างที่ท่านเห็นแล้วตอนนี้นะก็เป็นข้อดีของเขาในการเคลือบแก้วถ้ามีเวลามาดูแลรักษา นะครับสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้วอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาดูแลรักษารถนะครับพารถเข้ามา maintenance พารถเข้ามาเก็บรายละเอียดต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นทุกสองเดือนไม่จำเป็นต้องเป็นทุกหกเดือนนะฮะแต่ควรจะมาบ้าง นะครับควรจะมาบ้างเพื่อในการทำงานที่น้อยหน่อยนะครับก็ ราคาไม่ได้แตกต่างแต่เวลาที่แตกต่างขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเวลาในการทำงานจะเยอะขึ้นตามงานที่มาแน่นอนราคาเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอกอันนี้คือข้อเสียของการเคลือบแก้วนะครับอันนี้ผมพูดถึงข้อเสียนะร้านผมเป็นร้านเคลือบแก้วแต่เราก็จะรู้ในเรื่องของลูกค้าอยู่แล้วว่าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่ไม่มีเวลามา maintenance เนี่ยแล้วรถมีปัญหาเกิดรอยนู่นรอยนี่เพราะว่าลูกค้าเขาไม่มีเวลาบางท่านเนี่ยก็อยู่ไกลนะฮะไกลแล้วก็ไม่สามารถไปรับบริการร้านเดิมที่ ทำมาได้อย่างร้านผมนะผมก็ไม่แนะนำให้คนที่อยู่ไกลมาทำนะ ผมบอกเสมอบอกลูกค้าเสมอถ้าลูกค้าคนไหนได้ยิน บอกเลยว่าผมพูดความจริงผมจะไม่เคยดันให้ลูกค้าจากเชียงใหม่มาทำที่เราจากไกลๆมาทำที่เราเพราะว่าความสำคัญในการทำเคลือบแก้วคือการดูแลรักษาแบบต่อเนื่องนะครับซึ่งการรักษาต่อเนื่องเนี่ยแนะนำให้ เลือกร้านใกล้บ้านไว้เสมอ ไม่ใช่แค่เคลือบแก้ว ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มใสกันรอยก็ตามหรือเปลี่ยนเปลี่ยนสีด้วยสติ๊กเกอร์ก็ตามวันนี้อาจจะไม่มีตัวอย่างของฟิล์มใสที่ดูนะแต่ผมจะยกตัวอย่างที่คล้ายเคียงคล้ายคลึงกันนะครับวันนี้พาไปดูอีกหนึ่งคันนะ ถ้ามีถ้ามีถ้ามีฟิล์มใสผมนึกก่อนมันอยู่คันไหนไม่น่าจะมีนะ อ่าพามาดูอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถที่เปลี่ยนสี ด้วยสติ๊กเกอร์หรือเรียกว่าการ wrap นั่นเองสำหรับรถที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะ ได้ทำการเปลี่ยนสีรถมาแล้วประมาณสามปี เทียบกับคันเมื่อกี้ คันนี้ก็ประมาณ สามสี่ ปี อันนี้ Mercedes-Benz อันนี้ Toyota เพราะนั้นยี่ห้อรถไม่เกี่ยว อันนี้บอกเลยว่ายี่ห้อรถไม่เกี่ยวแล้วนะซึ่งที่จริงอ่ะสีของ Mercedes-Benz ดีกว่า Toyota อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้บอกไว้ก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่มีดูไม่มีเวลาดูแลนะคันเมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีเวลาดูแลนะกับคันนี้ก็ไม่มีเวลาดูแลเช่นกันนะ โอเคกลับมาในเรื่องของสติกเกอร์ก่อนสติกเกอร์หรือฟิล์มใสกันรอยนะครับตาม ศูนย์บริการทั่วไปเขาจะบอกว่าอายุการใช้งานตั้งแต่สองปีถึงห้าปีหรือเดี๋ยวนี้มีถึงแปดปีผมยังขอบอกว่าภายในสองปีถึงสามปีลอกทิ้งเถอะครับอย่าเสียดายจะเป็นอย่างตัวอย่างที่ผมเห็นนะ อยู่ข้างหลังผมนะตอนนี้นะครับที่ผมลอกอยู่เนี่ยตอนนี้คืออทำไมลูกค้าถึงกลับมาทำที่เราคันนี้ไม่ได้ติดตั้งที่เรานะนี่บอกไว้ก่อน คันนี้ไม่ได้ติดตั้งที่เราและถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะติดตั้งที่ผมอยากจะลอกที่ผมผมจะถามไว้ก่อนว่าร้านเดิมอยู่ไหน แนะนำให้กลับไปที่ร้านเดิมเพราะจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการลอก อันนี้บอกไว้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเราลอกแล้วเนี่ยเราติดฟิล์มมาเท่าไหร่เราบวกไว้ก่อนเลย หนึ่งหมื่น บาทถ้าไปทำที่อื่น หรือหมดประกัน เขาประกันไว้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะฮะบอกให้ลอกทิ้งควรลอกทิ้งนะฮะควรลอกออกนะครับอย่าเสียดายนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยผมบอกลูกค้าทุกๆท่านด้วยผมขอวิงวอนจริงๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยหรือสติกเกอร์สีก็ตามนะครับ อย่าเสียดายสิ่งที่เราทำไปเพราะไม่งั้นน่ะคุณจะต้องเสียดายสีรถ จะบอกไว้เลยว่าถ้าเราไปรับบริการจากร้านอื่นโดยการที่ร้านนั้นหมดประกันหรือร้านนั้นไม่อยู่ก็ตามอันนี้เป็นกรณีที่ร้านร้านนั้นไม่อยู่แล้วไปติดสติกเกอร์เปลี่ยนสีรถมาแล้วร้านนั้นไม่อยู่แล้วเราต้องไปหาร้านลอกสติกเกอร์นะครับเตรียมค่าใช้จ่ายไว้เลย หนึ่งหมื่น บาททำใจไว้ก่อนเลยถ้าคุณเกิน สองถึงสาม ปี ตัวนี้คันนี้เป็นตัวอย่างยัง คันนี้ยังไงต้องเสียตังค์ทำสีที่ฝากระโปรงอย่างแน่นอนครับผมขอกับกล้องเลยจะได้ดูอย่างชัดๆนะครับ พูดไปก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับสำหรับหลายๆท่านที่รู้นะครับเคยมีประสบการณ์ในการ wrap สีมาเรียบร้อยแล้ว wrap สีเปลี่ยนสีรถเนี่ยคันนี้คือเดิมเป็นสีขาวแน่นอนทุกคนจะเห็นอยู่ตอนนี้ผมลอกเนี่ยไม่ใช่ลอกว่า เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไป discredit ของการติดฟิล์มสติกเกอร์นะเพราะว่าลูกค้าผมก็มีเปลี่ยนสีรถกันหลายคนแต่ว่าผมจะบอกลูกค้าว่าสองปีควรลอกทิ้งนะครับไม่ควรจะติดไว้นะฮะในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมลอกให้ดูผมจะลอกให้คุณดูนะสติกเกอร์ทุกตัวมีอายุของเขาหมดนะครับดีไม่ดีขึ้นอยู่กับราคานะครับซึ่งจะบอกว่ามันก็อยู่ที่ตัวการดูแลรักษาของท่านเจ้าของด้วยการใช้งานท่านเจ้าของด้วยสังเกตนะเนี่ยมันไม่ได้ดึงออกมาเหมือนในโฆษณามันไม่ได้ออกง่ายๆเหมือนอย่างที่ที่ที่เขาบอกอันนี้ยังดึงง่ายนะตัวเนี้ยในส่วนตรงนี้ยังดึงง่ายนะครับนี่ผมผมดึงอย่างนี้นะมันก็ฉีกมันก็หลุดไปเลยมั้ยปกติถ้าเป็นฟิล์ม ตาม ที่เขาโฆษณาว่าไว้นะครับ เอ่อมันก็จะดึงได้ออกง่ายหมดเลยแล้วก็ไม่ทิ้งคราบกาวจะบอกว่าเลยว่ามองเข้าไปใกล้เนี่ยเห็นเป็นรอย หลังของสติกเกอร์เลยนะเป็นรอยหลังสติกเกอร์สติกเกอร์จะมีรอยหลังอยู่เป็นรอยตารางตารางซึ่งอันนี้เห็นเลยนะครับแล้วก็ฉีกขาดค่อนข้างง่าย ไม่ใช่ว่าสติกเกอร์ไม่ดีนะฮะแต่สติกเกอร์เขาหมดอายุนะฮะเขาหมดอายุหมดอายุมีสองปัจจัยคือหนึ่งเวลาก่อนเลยนะครับสองถึงสามปีควรลอกทิ้งสองความร้อนนะครับความร้อนเกิดจากแสงแดดก็จริงด้วยแล้วก็เกิดจากสีของเครื่องยนต์ด้วยสังเกตนะครับคันนี้ผมลอกไปเกือบทั้งหมดแล้ว ลอกไปเกือบทั้งหมดแล้วใกล้หมดแล้ว แล้วก็ยังมีส่วนที่ยังลอกง่ายอยู่นะครับนี่อันนี้อันนี้ก็ยังลอกง่ายอยู่นะครับต้องขออภัยถ้าเห็นป้ายทะเบียนนะอ่ายังลอกง่ายอยู่นะ อ่ายังลอกง่ายบ้างนะครับอันนี้โหติดเข้าไปข้างในเลยนะครับหลังๆเนี่ยทางทีมงานเราเนี่ยเอ่อจะไม่ติดจะไม่ถอดเบ้ามือจับของลูกค้านะครับเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของการรื้อถอนแล้วก็เวลาเอาออกเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของเซ็นเซอร์หลายๆอย่างรถส่วนใหญ่ที่ติดที่ร้านเราเราจะไม่ถอดเบ้ามือจับประตูแล้วนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยเพราะว่าถึงเวลามีปัญหาเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคพามาดูในส่วนที่ลอกยากและที่เป็นประเด็นนะฮะฝากระโปรงเนี่ย นะครับบอกเลยว่าค่าทำสีประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทบางที่ก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเตรียมใจไว้เลยนะฮะสำหรับคนที่ติดสติกเกอร์แล้วไม่ยอมลอกออกนะฮะนี่ครับสังเกตไหมมันจะดึงไม่ออกเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้มา discredit นะแล้วสติกเกอร์ดีก็มีสติกเกอร์ตัวนี้ก็เคยดีมาก่อนแต่เวลา เวลานะฮะกับความร้อนจะทำให้เขาเสื่อมสภาพไปไม่มีวัสดุใดในโลกนี้ที่มันคงทนตลอดเวลาที่มันไม่ใช่เพชรนะครับโอเคนะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นป่ะถึงเวลาเนี่ยมันลอกไม่ออก มันลอกไม่ออกเนี่ยครับเนี่ยผมทำไปสามวันแล้วลอกได้แค่นี้แต่คือได้ทั้งคันก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยคือฝากระโปรงคือยากที่สุดตรงเนี้ยผมว่ายังลอกออกไปถึงตรงนี้นี่มาเจอตรงนี้นะฮะ มองอนาคตแล้วไม่มีเลยนะครับจะบอกไว้เลยว่า ท่านเจ้าของรถเตรียมใจไว้ได้เลยว่าต้องทำสีแน่ๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะครับแค่เป็นตัวอย่างตัวอย่างที่บอกว่าถ้าติดสติ๊กเกอร์แล้วนะครับไม่ลอกทิ้งภายใน สองถึงสาม ปีหรืออายุของมันสิ้นแล้วเนี่ย มันจะลอกไม่ได้นะฮะไม่ใช่ว่าเราอ่ะไม่อยากทำให้ท่านเราพยายามทำให้ท่านแล้วแต่มันทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นเวลาไปลอกสติกเกอร์แนะนำอันดับแรกก่อนเลยลอกที่ร้านเดิมก่อนเพราะเขาจะมีประกันนะครับในส่วนนั้นนะฮะว่าตามตามเวลาที่เขากำหนดนะ อ่าบางร้านอ่ะประกันห้าปีก็ก็ห้าปีก็ไปถ้าเขาลอกได้ก็โอเคถ้าสองปีคุณไปตามสองปีตามร้านนั้นลอกทิ้งอย่าเสียดายอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าอย่าเสียดายครับเพราะว่าท่านจะเสียดายรถในภายภาคหน้าอย่างนี้นี่เองนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของด้วยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะครับให้เรามาเป็นผู้ลอกสติกเกอร์เนี่ยส่วนนี้ผมลอกมาประมาณชั่วโมงแล้วได้ประมาณเท่านี้เพราะส่วนนี้มันโดนความร้อนนะเห็นไหม มันโดนความร้อนถึงเวลามันออกไปติดเสียงฮะดูดิมันเป็นมันเป็นเหมือนสติกเกอร์ สาม เอ็ม ตัวสะท้อนแสงอ่ะมันไม่ออกนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยดูดีๆนะครับตรงนี้แลกเกอร์หลุดนะเห็นปะ สติกเกอร์อ่ะอันนี้บอกไปก่อนถ้ามาลอกที่ร้านผมผมไม่รับประกันเรื่องสติกเกอร์เอ่อสีหลุดนะครับ ผมไม่รับประกันนะคือเราลอกให้ได้ตรงไหนหลุดก็คือหลุดนะครับถ้าลอกไม่ได้ก็มีด้วยอันเนี้ยลอกไม่ได้นะครับบอกไว้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆงานอย่างนี้นะครับบอกไว้เลยว่าไม่อยากรับนะครับบอกเลยว่าไม่อยากรับนะครับแต่ถ้ารับก็ทำให้เต็มที่ทำให้สุดที่สุดนะครับใครมีคำถามอะไรเข้ามาถามกันได้นะครับว่า ความแตกต่างนะครับระหว่างการทำสติกเกอร์การ wrap ใสกันรอยหรือการเคลือบแก้วไหนดีกว่ากันผมตอบนะวันนี้ว่าไม่มีอะไรดีกว่านะครับแต่ความน่าเขาเรียกว่าหน้าที่ของของเขาแต่ละตัวแตกต่างกันนะครับไม่มีอะไรดีกว่ากันนะครับอ่าสติกเกอร์ ใสกันรอยก็ชื่อก็อยู่สติกเกอร์ใสกันรอยอายุของเขาก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปีณเวลานี้นะจะรับประกัน สาม สี่ ห้า ปีก็แล้วแต่นะครับก็กลับไปลอกที่ร้านเดิมถ้าเขารับประกันด้วยถ้าเขาอยู่นะครับถ้าเขาอยู่อันนี้บอกไว้ก่อนหลายๆหลายๆเคสผมเจอมาลูกค้า ไปติดที่อื่นมาแล้วถึงเวลาลอกร้านเดิมไม่อยู่อันนี้ปัญหาเกิดขึ้นเลยถึงจะมีรับประกันห้า หก เจ็ด แปดปีเนี่ยก็ตามเนี่ย เขาไม่อยู่ก็จบนะครับโอเคนะก็ต้องไปลอกร้านอื่นก็เตรียมตังค์ไว้เลย หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไม่รวมถึงการทำสีนะ ฟิล์มใสกันรอยผมเคยเจออยู่ยี่ห้อหนึ่งสี่ห้าปีสี่ห้าปีก็เยอะไปนะ ฝากระโปรงลอกไม่ออก ฝากระโปรงลอกไม่ออกต้องทำสีครับฝากระโปรงอย่างเดียวก็ หกพัน บาทค่าลอกอีก สี่พัน สี่พัน นี่ถูกนะบอกไว้เลยบอกผมว่าถูกนะคันนี้หมื่นหนึ่งนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน เอคานี่หมื่นหนึ่งครับ ลอกฝากระโปรงไม่ออกผมก็คิดหายไป สองพัน บาทนะครับผมก็คิดแค่ แปดพัน เพราะว่าเราทำไม่ได้ส่วนอื่นเราลอกได้แล้วเดี๋ยวผมขัดให้แล้วก็ส่วนงานที่เหลือเป็นงานทำสี ก็ต้องเข้าที่อู่สีตามนั่นแหละถึงบอกว่าทำสีดีกว่าไหมอันนี้มีทั้งสามสี่อย่างเลยนะ เคลือบแก้วดีกว่าไหม ฟิล์มใสดีกว่าไหมสติกเกอร์ใสสติกเกอร์สีดีกว่าไหมหรือทำสีดีกว่าไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับท่านเจ้าของเลยฮะ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับความเงาของเคลือบแก้วเงาที่สีจริงเงากว่าทุกสิ่งแน่นอน ติดฟิล์มใสกันรอยเงานะครับหกถึงหนึ่ง หกเดือนถึงหนึ่งปีเงาเงาแน่นอนกันกระเก็ดหินได้แน่นอนราคาต่างกับเคลือบแก้วประมาณเท่าหนึ่งนะครับ เปลี่ยน wrap wrap ใส wrap สี wrap สีราคาพอกับติดฟิล์มใสกันรอยบางที่อาจจะถูกกว่าขึ้นอยู่กับสติกเกอร์แต่ก็ต้องลอกทิ้งภายในสองปีนะครับแล้วก็คราบกาวตามขอบอันนี้คงจะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าต้องลอกทิ้งนะครับอย่าติดไว้ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยหรือสติกเกอร์ต้องลอกทิ้งนะครับ แนะเน้นเน้นเน้นย้ำนะครับไม่มีอันไหนอยู่คงทนตลอดไปถ้าเป็นสีจริงยังโอเคอยู่สาม สี่ ห้าปียังคูยังคงอยู่เป็นสิบปียังคงอยู่แต่ว่าติดฟิล์มใสกันรอยหรือสติกเกอร์เปลี่ยนสีอย่าติดตลอดไปนะครับไม่งั้นมันจะติดตลอดกาลเลยนะครับสุดท้ายเลยทำสีดีกว่าไหมถ้าเกิดกรณีที่มันเกิดการกระเทาะเกิดสีบิ่นทำสีดีกว่านะครับหรือว่าท่านจะเก็บรถคันนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องเคลือบแก้วไม่ต้องติดฟิล์มใสกันรอยไม่ต้องเปลี่ยนสีรถถึงเวลาสามปีห้าปีหกปีเคลมทั้งคันเลยนะครับถ้าเป็นยางประกันชั้นหนึ่งอยู่เราไม่ต้องจ่ายอย่างเงี้ยก็ทำไปทั้งคันเลยก็แล้วแต่ครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็จะเก็บสีเดิมเอาไว้เพราะว่า เวลาขายรถมีผลมีผลในการขายรถนะบางคนจะจะซีเรียสเรื่องนี้จะซีเรียสเรื่องนี้ก็ติดฟิล์มใสกันรอยติดฟิล์มใสกันรอยก็คันละหกเจ็ดแปดหมื่นแล้วแต่นะครับบางคันบางบางยี่ห้อเป็นแสนก็แล้วแต่ถ้ารถของท่านราคารถของท่านเหมาะสมกับการติดฟิล์มใสกันรอยและลอกทิ้งทุกๆสองปีอ่า เน้นย้ำต้องลอกทิ้งไม่ลอกทิ้งไม่ได้ไม่ลอกทิ้งไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะฮะอันนี้เป็นการบอกหลายๆร้านถ้าไม่มั่นใจในคำถามไม่คำในการคำตอบผมเอาคำถามของคำตอบผมเนี่ยไปถามกับร้านที่ติดตั้งดู เขาจะต้องตอบแบบนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านนะครับอันนี้ผมพูดเป็นประโยชน์นั่นร้านผมก็ติดนะร้านผมก็มีติดฟิล์มใสกันรอยนะครับทั้ง pattern ทั้งอ่าทั้งรอบคันทั้งตัวมือตัดทั้งรอบคัน pattern ก็มีมือตัดก็มีฟิล์มใสภายในก็มีฟิล์มใสภายในก็อาจจะอยู่ได้นานหน่อยนะครับติดอ่าเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ก็ทำทำทั้งคันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีด้วยการ wrap ก็ทำทั้งคันเหมือนกันนะครับเคลือบแก้วก็ทำทั้งคันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการ maintenance ตลอดนะครับซึ่งจะบอกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปเลย สรุปเลย ทุกอย่างจะดีได้ไม่อยู่ที่ตัว วัสดุที่เราไปติดนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วก็ตาม ฟิล์มใสกันรอยก็ตามนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนสีด้วยการ wrap ก็ตามนะครับ หรือจะเป็นอู่สีทำสีก็ตามไม่เกี่ยวอยู่ที่ท่านลูกค้าเท่านั้น ท่านเจ้าของรถครับว่าจะดูแลรถคันนั้นได้ดีขนาดไหนรถราคารถไม่ได้มีผลกับคุณภาพของสีรถ เจ้าของรถครับมีผลกับคุณภาพของสีรถอันนี้ผมตอบได้เลย ผมเห็นมาหลายคนแล้วกับอาชีพของผมผมทำมาทั้งหมดสิบสองปี หรือหลายๆคนที่เป็นผู้ประกอบการถ้าได้ยินได้ดังได้ดูกับคลิปนี้อยู่นะครับ จะ คอยจะจะสนับสนุนผมก็ได้ก็จะดีครับ ในคำพูดของผมผมพูดความจริงนะครับเพราะว่า เรามุ่งหวังนะครับอยากให้สีออกมาดีงานออกมาดีนะครับเราอยากจะสื่อ ในสิ่งที่ถูกต้องให้กับทางลูกค้าได้เข้าใจนะครับเพราะว่าในการดูแลรักษารถไม่ได้ไปอยู่ที่การอยู่ที่ว่าเราจะใส่ของแพงเท่าไหร่ก็ตามเข้าไปแล้วรถมันจะออกมาดีนะครับเราจะจ่ายขนาดไหนก็ตามแล้วรถออกจะดีไม่ใช่จ่ายได้ครับ ถ้าคุณสามารถจ่ายได้ในในในสิ่งที่มันจำเป็น แต่สิ่งที่มันไม่จำเป็นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายซึ่งมันสามารถดูแลดีได้ถ้าคุณดูแลรถ และอย่างถูกต้องด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับการติดฟิล์มใสกันรอยการเปลี่ยนสีรถนะครับข้อดีของมันคือการสะเก็ดหินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รับไม่รับถึงเม็ดใหญ่ๆนะเม็ดเล็กๆในกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจำเป็นจะต้องลอกออกทุกๆสองถึงสามปีขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านเจ้าของรถจอดตากแดดไหมกลับบ้านมาเปิดฝากระโปรงหรือเปล่านะครับเพราะว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยหรือสติ๊กเกอร์ต้องเปิดฝากระโปรงทุกๆครั้งที่กลับบ้าน เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าความร้อนใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เนี่ยร้อยกว่าองศานะฮะ มันเดือดอยู่บนกระทะเหล็กซึ่งมันคว่ำอยู่ อีกฝั่งหนึ่งคือก้นกระทะนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ย มันก็จะร้อนของมันอยู่แล้ว เหล็กมีอัตราการระบายความร้อนได้ดีกว่าพลาสติก ตอนนี้เราเอาพลาสติกบางๆไปเคลือบมันนะครับเหล็กมันก็ระบายความร้อนไม่ได้บางยี่ห้อสีเดือดเป็นผุๆพองๆทั้งคันเลย ก็มีนะครับอันนี้ไม่ได้มันเขาไม่ได้ไปเผานะแค่ตากแดดนั่นแหละแต่มันระบายความร้อนไม่ได้เพราะฉะนั้นอ่าอีกหนึ่งอย่างสำหรับรถนะครับ เป็นรถที่ติดฟิล์ม